ฟันสั้นตัดเหงือกได้ไหม เคยไหมคะ ยิ้มแล้วรู้สึกว่าฟันบนหายไป ยิ้มยังไงก็ไม่สุด หรือบางคนหน้าพร้อมทุกอย่าง แต่ยิ้มแล้วเหมือนอะไรขาดหายไปนิดนึง หนึ่งในสาเหตุที่เจอบ่อยก็คือฟันสั้นค่ะ ฟันที่ดูสั้นอาจเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยค่ะ บางคนเหงือกคลุมฟันลงมาเยอะ บางคนปลายฟันสึกจนสั้น หรือว่าบางคนมีลักษณะรูปร่างฟันเล็กมาตั้งแต่เด็ก และสิ่งเหล่านี้ทำให้หลายคนไม่มั่นใจเวลายิ้ม และแบบนี้ตัดเหงือกได้ไหม แก้ได้หรือเปล่า คำตอบขึ้นอยู่กับสาเหตุเลยค่ะ ถ้าเหงือกคลุมฟันเยอะ ตัดแต่งเหงือกได้ค่ะ เราจะใช้เลเซอร์หรือเครื่องมือเฉพาะ เพื่อเปิดให้เห็นความยาวของฟันจริง ยิ้มจะดูโปร่งขึ้นทันที ถ้าฟันสึกหรือฟันเล็ก อาจจะต้องใช้วีเนียร์หรือครอบฟันเพื่อเสริมความยาวให้ฟันดูสมส่วนขึ้น และช่วยให้รอยยิ้มดูเนียนขึ้นสวยขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนบางเคสที่ฟันเรียงตัวผิดตำแหน่ง อาจต้องจัดฟันก่อนเพื่อปรับตำแหน่งฟันให้เข้าที่ก่อน แล้วค่อยดูว่าควรเสริมฟันเพิ่มหรือไม่ เพราะฉะนั้นวิธีที่ใช้จะขึ้นอยู่กับลักษณะและปัญหาของฟันแต่ละคนค่ะ ทางที่ดีแนะนำให้เข้ามาปรึกษาทันตแพทย์เพื่อตรวจประเมินก่อนนะคะ จะได้วางแผนให้ตรงจุดและได้รอยยิ้มที่มั่นใจที่สุดค่ะ